หยุดความสงสัยถ้าคุณยังคาใจกับคำว่า Fish Oil หรือน้ำมันปลา สงสัยอยู่ไหมว่ามันมีประโยชน์มากมายอย่างที่เขาพูดกันจริงหรือเปล่า ที่เขาบอกว่ามันช่วยลดอาการอักเสบปวดบวม ตามข้อตามเข่า โรคเกาต์รูมาตอยด์ตะคริวนิ้วล็อกชามปลายมือปลายเท้าในคนเป็นโรคเบาหวาน ช่วยบำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์ลดไขมันในเลือด และอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมด คำตอบคือจริงครับ จริงแท้แน่นอน เพราะน้ำมันปลานี้มีงานวิจัยรับรองมากมายจากทั่วโลก และถูกจัดอันดับว่าเป็นอาหารเสริมที่น่าทานที่สุดฮะ แล้วถ้าถามว่าน้ำมันปลาแบบไหนดีที่สุด ในงานวิจัยเขาบอกไว้นะครับว่าต้องผลิตมาจากปลาทะเลน้ำลึกในเขตน้ำเย็น และที่สำคัญก็คือต้องปลอดสารโลหะหนักต่างๆนะเช่นตะกั่ว ซึ่งสามารถทำให้ปลอดได้ในขั้นตอนการผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากลเท่านั้น ทีนี้ถามว่าทำไมต้องกินน้ำมันปลา ก็เพราะว่าในน้ำมันปลานะครับ มันมีกรดไขมันจำเป็นที่ชื่อว่าโอเมก้าสาม เป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่ร่างกายต้องการแต่สร้างเองไม่ได้ครับ ต้องรับจากอาหารเท่านั้น กินแล้วดูดซึมใช้งานได้หมดไม่ตกค้างไม่สะสม และที่สำคัญที่สุดคือไม่ทำให้อ้วน ทีนี้เรามาคุยถึงฮะว่าในโอเมก้าสามเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสารสำคัญอีกสองตัวคือ ดี เอช เอ ฮะคุ้นชื่อกันอยู่ใช่ไหมครับ ดี เอช เอ เนี่ยมันจะทำหน้าที่ช่วยบำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์และลดไขมันในเลือดได้ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารสำคัญนะครับคือ อี พี เอ ช่วยลดการอักเสบปวดบวมอาการเมื่อยล้าต่างๆของกล้ามเนื้อฮะ จะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับ เพราะในโอเมก้าสามหรือในตัวที่ชื่อว่า ดี เอช เอ เนี่ยแม้แต่ในนมผงเด็กก็ยังใส่ถูกไหมครับ ในชีวิตของผมนะ ผมทานน้ำมันปลาเนี่ยมาหลายยี่ห้อครับ แต่ในช่วงเวลา สิบแปด ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมเลือกทานเฉพาะยี่ห้อนี้เท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะหนึ่งราคาไม่แพงครับ ส่วนข้อที่สองคือบริษัทและโรงงานได้รับมาตรฐานสากลทั้งในและนอกประเทศฮะ แล้วดูแลทุกขั้นตอนการผลิตเนี่ย โดยคณะหมอนักวิทยาศาสตร์และเภสัชกร ที่กล้าพูดนะครับ เพราะว่าผมไปเยี่ยมชมโรงงานนี้มาแล้วนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมจะขอบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยกินได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ ตั้งแต่เด็กที่กลืนยาเป็นมีประโยชน์มาก น้ำมันปลากิฟฟารีนี่นะครับ ความปลอดภัยสูงฮะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการสะสม ผม confirm นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เก้า หก ห้า สี่ ห้า ผมวสุ ธนาภัทรชัย สวัสดีครับ